สวัสดีครับเพื่อนๆ ประเด็นข่าวเช้าของลิเวอร์พูลวันนี้มีอะไรเคลื่อนไหวบ้าง มาติดตามรับชมได้ที่คลิปนี้เลยนะครับ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะครับ ลิเวอร์พูลได้ตอบรับข้อเสนอของบาเยิร์นมิวนิกที่ยื่นซื้อลุยดิอาซที่ 65.5 ล้านปอนด์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยลุยดิอาซจะบินออกจากแคมป์ของลิเวอร์พูลที่ญี่ปุ่น เดินทางไปบาเยิร์นมิวนิกเพื่อทำการตรวจร่างกาย และเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับ โรมาโน่เป็นคนรายงานข่าวนี้นะครับผม มาเริ่มที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับผม เป็นข่าวของเฟเดริโก เคียซ่านะครับ เคียซ่าจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลค่อนข้างแน่นอนแล้ว หลังจากไม่ได้เดินทางมาปรีซีซั่นกับลิเวอร์พูลที่ฮ่องกงและ ที่ญี่ปุ่นนะครับ เฟเดริโก เคียซ่าถูกตัดชื่อออกจากทีมปรีซีซั่น โดยมีอตาลันตาได้ยื่นข้อเสนอมาให้ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการที่ 10.5 ล้านปอนด์เพื่อขอซื้อเฟเดริโก เคียซ่าแต่ลิเวอร์พูลก็ยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอ นอกจากนี้ก็ยังมีโรม่า ยูเวนตุสทีมเก่าของเคียซ่า และเอซีมิลานก็ให้ความสนใจในตัวของเคียซ่าอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผม ก็มาดูกันต่อไปนะครับว่าอนาคตของเคียซ่าจะจบอย่างไรนะครับ มาเริ่มต้นที่ข่าวต่อไปเลยนะครับผม ดาร์วิน นูนเยส อนาคตไม่แน่นอน โรมาโน่รายงานว่า ดาร์วิน นูนเยส ศูนย์หน้าลิเวอร์พูลอนาคตในถิ่นแอนฟิลด์เริ่มไม่แน่นอนแล้วนะครับ หลังจากการมาของฮูโก้ เอกิติเก้ ดาร์วิน นูนเยสไม่ได้ลงเล่นใน ชุดปรีซีซั่นที่พ่ายแพ้ให้กับเอซีมิลานด้วยประตู 2-4 นะครับ โดยลิเวอร์พูลให้เหตุผลว่าดาร์วิน นูนเยส สภาพความฟิตไม่เพียงพอที่จะลงเล่นในเกมนี้ อย่างไรก็ตามเป็นที่ทราบกันดีว่าอนาคตของดาร์วิน นูนเยสเริ่มไม่แน่นอนหลังจากการมาของฮูโก้ เอกิติเก้ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็ยังมองหาศูนย์หน้าคนใหม่ที่จะมาแทนเขาในฤดูกาลหน้า และได้มองไปที่อเล็กซานเดอร์ อีซักกองหน้าของนิวคาสเซิลอยู่ด้วย ทำให้อนาคตของดาร์วิน นูนเยสเริ่มไม่แน่นอนในถิ่นแอนฟิลด์ อย่างไรก็ตาม ก็ยังไม่มีสโมสรไหนยื่นซื้อดาร์วิน นูนเยสอย่างเป็นทางการในตอนนี้นะครับ นอกจากนาโปลีที่ยื่นซื้อไปแล้วก็ยังไม่มีทีมไหนที่ยื่นข้อเสนอมาให้ลิเวอร์พูลอย่างเป็นทางการอีกเลย นอกจากนี้โรมาโน่ก็ยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่าดาร์วิน นูนเยส ไม่เป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้ว แม้จะทำผลงานช่วงปรีซีซั่นได้ดีก็ตาม ข่าวต่อไป ลิเวอร์พูลได้ทำการเตรียมยื่นข้อเสนอเพื่อขอซื้อตัวอเล็กซานเดอร์ อิซักจากนิวคาสเซิล ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่าลิเวอร์พูลได้ทำการเตรียมยื่นข้อเสนอก้อนมโหฬารที่จะทำให้นิวคาสเซิลปฏิเสธไม่ลงในการยื่นซื้ออเล็กซานเดอร์ อิซักโดยจะไม่มีการยื่นซื้อแบบสุ่มสี่สุ่มห้าหรือยื่นซื้อแบบเพื่อสุ่มค่าตัวนักเตะลิเวอร์พูลต้องการยื่นซื้อแบบครั้งเดียวคือจบเลย นอกจากนี้ฟาบริซิโอ โรมาโนยังรายงานเพิ่มเติมอีกว่าอเล็กซานเดอร์ อิซักเป็นที่ต้องการของลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก โดยอาร์เนอร์ สล็อตชื่นชอบนักเตะเป็นอย่างมาก และต้องการที่จะนำอิซักมาร่วมทีมให้ได้ในฤดูกาลนี้นะครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับเพื่อนๆ กับข้อมูลที่ผมนำมาอัปเดตในวันนี้ ถูกใจเพื่อนๆมากน้อยเพียงใด ก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม และผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของลิเวอร์พูลอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ